เครื่องชั่งน้ำหนัก JSK รุ่น WS-3 นะฮะ อันนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่ หน้าจอจะเป็นดิจิตอล 5 หลักนะฮะ โชว์สเกลเป็นกิโลกรัมเนี่ยเป็นจุดหนึ่งทศนิยมนะครับ ทศนิยม 1 หลัก ตัวนี้นะครับเป็นค่า BMI นะฮะ แสดงว่าตารางน้ำหนักของเราเนี่ยน้ำหนักกับส่วนสูงเทียบแล้วอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมหรือไม่นะครับ ช่องหยอดเหรียญด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะรองรับทุกเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นตัวโลโก้นะครับแล้วก็แท่นยืนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแท่นยืน ด้านล่างจะเห็นว่าตัว load cell ตัวนี้นะครับ จะยกตัวข้างล่างจะยึดกับพื้นเนี่ยมันจะมีตัวยางนะรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ มาด้านหลังตัวตู้นะครับ อันนี้ หลังตู้ก็จะเห็นว่ามีตัวล็อกนะที่เป็นหูช้างตัวที่ 1 2นะครับ แล้วก็ 3นะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างสุดนะฮะ4นะยึดได้ของได้ 4 จุด ถ้าเราเปิดจากข้างหลังออกมานะฮะตรงนี้จะเป็นตัวลำโพง ไขกุญแจออกมาปุ๊บ ข้างหลังก็จะเห็นว่ามีแผง control อยู่นะครับ ตัวช่องหยอดเหรียญนะฮะ แล้วก็ตัวกล่องเหล็ก กล่องเงิน กล่องเงินนี่จะเป็นกล่องเหล็ก ข้างล่างก็จะเป็นตัวฟิวส์นะฮะ ฟิวส์ถ้าไฟกระแสไฟเข้าฟิวส์ก็จะขาดนะ ป้องกันการเกิดอันตรายได้นะเอ๊ะลองทดลองนะฮะเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือรีวิวการทำงานของตัวเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ รุ่น WS-3